โครงเรื่องนิยายแนวบ้านกันที่เรียบง่ายและอบอุ่น ชื่อเรื่องรักริมคลอง พล็อตเรื่องในหมู่บ้านเล็กเล่นริมคลองสายเก่า บ้านคลองลมเย็น มีชาวบ้านใช้ชีวิตเรียบง่ายตามวิถีชนบท วันหนึ่ง แก้ว หญิงสาวจากกรุงเทพที่ถูกเลิกจ้างงาน และต้องเผชิญกับวิกฤตชีวิต ตัดสินใจกลับมาที่บ้านเกิดเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ เมื่อแก้วกลับมาเธอได้พบกับนอ ชายหนุ่มชาวสวนผู้รักความสงบกำลังดูแลสวนผลไม้ของครอบครัวและมุ่งมั่นพัฒนาชุมชนให้ดียิ่งขึ้น ความขัดแย้งระหว่างความคิดแบบคนเมืองและคนชนบททำให้ทั้งสองมักเถียงกันอยู่เสมอ ในขณะเดียวกัน แม่คำ คุณยายของแก้วผู้เป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน กลายเป็นตัวกลางในการช่วยให้ทั้งสองเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหากัน แต่เรื่องราวไม่ได้ง่าย เมื่อหมู่บ้านต้องเผชิญกับโครงการพัฒนาที่อาจทำลายคลองลมเย็นอันเป็นหัวใจของชุมชน แก้วและนบต้องร่วมมือกัน เพื่อปกป้องบ้านเกิด และรักษาความสุขของชาวบ้านไว้ ตัวละครหนึ่งแก้วหญิงสาววัย 30 ปี ผู้ที่เคยทำงานในบริษัทใหญ่ แต่กลับมาหาบ้านเกิด เพราะปัญหาชีวิตมีความคิดแบบคนเมือง มักมองสิ่งใหม่จะดีกว่า ซา โนโบชายหนุ่มวัย 32 ปี เป็นคนอ่อนโยนแต่เด็ดเดี่ยว เขาเป็นหัวหน้ากลุ่มอนุรักษ์ธรรมชาติของหมู่บ้าน 3. คุณยายวัย75 ปีของแก้ว เป็นผู้ที่เข้าใจทั้งคนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ มีภูมิปัญญาท้องถิ่น และเป็นที่พึ่งของชาวบ้าน 4. นายทุน ตัวแทนของบริษัทใหญ่ ที่ต้องการเปลี่ยนคลองลมเย็นให้เป็นแหล่งเที่ยวเชิงพาณิชย์ ธีมของเรื่อง ความรักและความเข้าใจระหว่างคนสองโลก การอนุรักษ์ธรรมชาติและวิถีชีวิตชนบท การเติบโตและเปลี่ยนแปลงของตัวละคร ฉากหลัง หมู่บ้านที่เงียบสงบ ริมคลองลมเย็นที่มีเรือพายเล็กเล่มบ้านไม้หลังเก่า และสวนผลไม้ที่เต็มไปด้วยผลไม้หลากสี คุณสามารถปรับมั่นใจในตัวเองมีทางเฉียบขาดแต่สุภาพ เขาเป็นคนที่พูดจาดี และมีความสามารถในการโน้มน้าวผู้อื่นได้อย่างยอดเยี่ยม บทบาทในเรื่อง เขาเป็นตัวแทนจากบริษัทแกนพัฒ ซึ่งมีเป้าหมายเปลี่ยนคลองลมเย็นให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงพาณิชย์ เช่นสร้างรีสอร์ทหรู ร้านอาหารริมน้ำ และกิจกรรมท่องเที่ยวแบบสมัยใหม่ ผู้เดชมองว่าความเปลี่ยนแปลงนี้จะนำความจริงและรายได้มหาศาลมาสู่ชุมชน เป้าหมาย ภูเดชมุ่งมั่นที่จะปิดดีลนี้ให้สำเร็จ เขาใช้วิธีทั้งทางตรงและทางอ้อม เช่นเจรจากับผู้นำหมู่บ้าน เสนอโครงการที่ดูเป็นประโยชน์ และใช้กลยุทธ์การตลาดสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้บริษัท ความขัดแย้ง แม้จะดูเหมือนเป็นคนดีที่มีวิสัยทัศน์ แต่ลึกแล้วภูเดชไม่ได้ใส่ใจในความรู้สึกของชาวบ้านหรือธรรมชาติ เขามองคลองลมเย็นเป็นแค่โอกาสทางธุรกิจ เขาเข้ามาท้าทายความเชื่อและวิถีชีวิตดั้งเดิมของชุมชน มิตรของตัวละคร ภูเดชไม่ได้เป็นตัวร้ายที่ไร้เหตุผล เขาเติบโตในสังคมเมืองใหญ่ที่เชื่อในพลังของการพัฒนา เขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด และไม่เข้าใจว่าทำไมชาวบ้านถึงต่อต้าน จุดเปลี่ยนในเรื่อง หลังจากการเผชิญหน้ากับแก้วนนและแม่คำรวม ถึงได้เห็นผลกระทบของแผนพัฒนาต่อธรรมชาติและชีวิตชาวบ้าน เขาเริ่มตั้งคำถามกับความเชื่อของตัวเอง และอาจเปลี่ยนไปเป็นพันมิตรในช่วงท้ายเรื่องตัวละครนี้ สามารถเพิ่มสีสัน และดึงความสนใจให้ผู้อ่านได้ โดยการทำเขาเป็นมากกว่าคู่ขัดแย้ง แต่เป็นคนที่มีทั้งด้านดีและไม่ดีในเวลาเดียวกัน จุดจบของนายภูเดชตัวแทนบริษัทใหญ่ อาจมีได้หลายแบบขึ้นอยู่กับโทนของเรื่องที่คุณต้องการ นี่คือตัวอย่างที่หลากหลาย 1. การไถ่บาปกึ่งสุขเหนม หลังจากที่ภูเดชได้เห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจากโครงการทดลอง เช่นน้ำในคลอง เริ่มขุ่นฝูงปลาหายไป และชาวบ้านที่เคยสงบสุขต้องเผชิญปัญหา เขาเริ่มรู้สึกผิดอย่างแท้จริง เขาตัดสินใจยกเลิกโครงการเอง แม้ว่าจะต้องเสียตำแหน่งในบริษัทก็ตาม เขายอมรับผิดกับชาวบ้าน และมอบเงินส่วนตัวเพื่อสนับสนุนการอนุรักษ์คลองลมเย็น พร้อมทั้งตั้งมูลนิธิเพื่อพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน ภูเดชเลือกลาออกจากชีวิตในเมือง และกลายเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านทำงานร่วมกับนบและแก้วเพื่อรักษาธรรมชาติ บทเรียนที่เจ็บปวด ตอนจบแบบสัจเนียม ภูเดชสามารถปิดดีลโครงการพัฒนาได้สำเร็จในช่วงแรก บริษัทเริ่มก่อตั้งรีสอร์ทและกิจกรรมต่างๆ แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ คลองลมเย็นสูญเสียความอุดมสมบูรณ์ การท่องเที่ยวล้มเหลว และหมู่บ้านที่เคยสงบสุขกลายเป็นพื้นที่ว่างเปล่า ภูวเดชสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเอง และถูกบริษัทปลดออกในเวลาต่อมาท้ายสุด เขาเดินทางกลับมาที่คลองลมเย็นเพื่อขอโทษชาวบ้าน แต่สิ่งที่เขาเห็นคือธรรมชาติที่ไม่อาจฟื้นคืนได้ และกลายเป็นคนที่ต้องเผชิญกับความผิดพลาดไปตลอดชีวิต พ่ายแพ้และสำนึกผิด ตอนจบแบบอบอุ่นหัวใจ เมื่อชาวบ้านรวมพลังกันต่อต้านโครงการ โดยได้รับการสนับสนุนจากแก้วนมและสื่อมวลชนภูเดชไม่สามารถเดินหน้าต่อได้ บริษัทใหญ่ถอนตัวจากโครงการในช่วงสุดท้าย ภูเดชยอมรับความผิดพลาด และตระหนักความเจริญไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกับการทำลายธรรมชาติ เขาขอโทษชาวบ้านและสนับสนุนให้มีการพัฒนาที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตชุมชน เช่น การส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ล่มสลายจากความโลภตอนจบแบบโศกนาฏกรรม ภูเดชดื้อดึงที่จะเดินหน้าโครงการ แม้จะเผชิญแรงต่อต้านอย่างหนัก เขาพยายามใช้วิธีการนอกกฎหมาย เช่น จ้างคนทำลายหลักฐาน หรือข่มขู่ชาวบ้านในที่สุด ความโลภของเขานำพาไปสู่ล่มสลาย ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียชื่อเสียงถูกดำเนินคดี หรือแม้กระทั่งการถูกหักหลังจากบริษัทเอง ภูเดชจบชีวิตลงในฐานะตัวอย่างของความโลภ ที่ไม่รู้จักพอ คุณสามารถเลือกหรือปรับแต่งจุดจบให้เข้ากับธีมของเรื่องและ